หลายๆคนตกใจที่ ROV เปิดให้เล่น skin พวก collab พวกทันจิโร่พวกคิริโตะอันนี้มันมาไงวะ มันก็ปกตินี่ HOK เขาก็เปิดเซนเซย่าให้ตูเล่นอยู่เนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม ROV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ เซนเซย่าใช่ไหมแต่ปากฉันน่าจะชอบอ่านว่าไซย่าฉันเป็นติ่งดราก้อนบอลมากกว่านะ ฉันก็ไม่เคยดูเรื่องนี้ขอถามได้ไหมว่าตัวฉันเล่นอยู่เนี่ยใช่พระเอกหรือเปล่า ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ เหมือนจะเปิดให้เล่นแค่3ตัวนะ อีกตัวหนึ่งเหมือนจะฮาเดสปะไม่ได้เปิดให้เล่นเซเลอร์มูนกับจอมโจรคิดก็ไม่ได้เปิดให้เล่นเธอเสียใจว่ากะจะมาเล็งเซเลอร์มูนนะตอนแรกที่เห็นเซนเซย่าเอ้าเขาไม่เปิดอ่ะ และเผื่อใครไม่รู้นะจ๊ะ ตอนนี้เซเลอร์มูนกำลังจะครบรอบไม่ rerun เลย2 ปีใน ROV ถ้าหากว่าผ่านเดือนพฤษภาคมนี้ไปได้นะ จริงๆนะเซเลอร์มูนเป็น collab ที่ collab ก่อน Hunter x Hunter อีกแต่ Hunter rerun ก่อน มันมีข่าวลือบางอย่างฉันไม่รู้ว่าจริงไหม ข่าวลือที่ว่าจีนเขาได้แบนอนิเมะไปบางส่วน และหนึ่งในนั้นมันมีชื่อเซเลอร์มูนอยู่ จึงทำให้ส่งผลเซเลอร์มูนนั้นไม่สามารถจะ rerun ได้เหรอ ต้องเป็นเรื่องภายในแต่ก่อนอื่นนะปู่คะปู่ไปขโมย buff ฟ้าหมาเฉาทำไม ถ้าหมาเฉาไม่สีเขาจะทำยังไงเนี่ยปู่ โอ้โห ปู่คนนี้ คือเปต้าอัปเกรด <laughs> ใช้คำว่าอัปเกรดเลยคือ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกันนะว่าปู่เขาเทพแค่ไหน แต่ก่อนอื่นกูยิงอลิสก่อนอลิสตอแหลอลิสตอแหลอลิสตอแหลชี้แจงเรื่อง bug ช้ากูไม่ว่าแต่ก่อนแล้วนะมึงลบเบนหาพร่อง อะไรตัวฉันอีกคนแต่ไม่ได้ใส่ skin เซนเซย่าไอตัวที่ฉันเล่นอยู่นี่มันเป็นตัวฉบับของลาวิวนะจ๊ะจิ้ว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 2 kill นะเว้ยขอบคุณที่ชมจ้าเอมิลี่ถ้ากดชมเราสามารถกดตอบโต้เขาได้ด้วยนะ ระบบนี้อย่างดีเลยแหละหิวหลังปอโบแบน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 ผมเป็นเจ้ามาเฉากูไม่สี <laughs> ใครเอามาฟ้ามาเฉาไปหนูไม่รู้นะคะแก่ๆข้างๆหนูนี่แหละ ก็เข้าใจนะว่าหมาเฉาว่าไม่ใช้มานา แต่พี่แกก็เอาต้นเกมไปเลยเนี่ยเพต้าเกตดูนะบึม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 ยังเจ๋งบอกเลยคีบหายหมด ไม่ตกถึง carry <laughs> อย่าทำฉันอย่าทำฉันอย่าทำฉันเป็นเม็ดไม่ ขอบคุณค่ะปู่ปู่ค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บโอ้โอ้ปู่ปู่ปู่อย่าปู่ปู่ <gasps> เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้เมื่อกี้ทำไมระเบิดกูตาย ไคเซอร์สุดหล่อสับหัวหม้อทอดแตกเธอว่าจะร้ายซะหน่อย ต้อง feel the sun แล้วไม่ใช่มันเป็นลาวิว double trouble วิ โถไม่ตายก่อนวะแล้วมาเฉาก็โดนป้อมตีคลื่นปู่แกแรงมากบอกเลยแกนี่แหละตัวแก้ทางให้พวกทำลายอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเลงเลงเลงแล้วก็เอาสอนพระเจ้าไปแดกเต็มหัว headshot แต่ปู่คะเปรี้ยวไปนิดนึงไอ้สัญลักษณ์กระพริบแม่งก็กลมกลืนกับสีชุดกูเหลือเกินอันนี้เย่ขอบคุณค่ะเอมิลี่และโอโอนั่นใครวะ จินน่าอ๋อหนุ่มดนตรีเป็นจินน่า แต่กูชิ่งอยู่อะหมอทอดสับทีหัวกูแบะแน่นอนฮะโชว์ท่าวับให้คนดูแล้วกันแต่โป นี่ปู่แกล้งเดี๋ยวปะเนี่ยฮะ ท่าวับตรงนั้นต่อแม่งโดนบัฟฟ้าตีก็เข้าใจนะว่าหมาเฉามันไม่ใช้มานาแต่ปกติคนจีนเขาทำกันแบบนี้เหรอวะ เป็นบ้านเรานะโดนด่ายับหรือตอนนี้มีคนกำลังด่าอยู่กูอ่านไม่ออก เอาสอนพระเจ้าไปแดกโบเต็มหัวเอมิลี่ทันหรือไม่เอมิลี่ แต่เธอเว้ยกู flick ตามกู flick ไปกู flick ตามแต่ อ้าวกูโดน slow ไม่นะ และฉันเสีย flick เข้าไปแล้วไม่มี flick ออกจินน่าอย่าหมายหัวฉันจินน่าเอมิลี่รับไปอยู่เอมิลี่รับไปอยู่มาแล้วไอ้เทพโคตรเทพมาดาบสายฟ้าดาบสายฟ้าบ้านเขามันโคตรโหดโคตรอันตรายเห็นไหมมันเชิงได้แบบสุดยอด 3-1 มาเลย 3-1 มาเลยมาเอมิลี่มาช่วยกูหน่อยเอมิลี่ถอยบ้าอะไรนี่กูยิงโชว์เลยมายิงโชว์เลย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  ไม่ต้องมาทงมาถอย นะจ๊ะ จะว่าไปป้อมล่างแล้วจะแหกไม่เป็นไรได้บน สอนพระเจ้าไม่เด็กโดนไม่นั่นโดนจริงด้วยแต่ฉันไม่น่าจะไปทันโธ่ กันป้อมกลางไว้ก็ได้โอ้ล่างไม่เสียด้วยเพราะมาเฉาไปกันทัน ไม่ต้องมาถามนะคะว่า RV มีสิทธิ์ไหมครับ rerun เซเลอร์มูนให้ได้ก่อนดูซิว่ามันจะครบ2 ปีไหม จินน่าตบมวยได้ยังไงวะเอาสอนพระเจ้าไม่แดกโดนหัวจินน่าเต็มๆไม่ใช่อย่างที่คิดหมอถอดต่างหาก ดาบสายฟ้าบ้านเขาบอกเลยว่ามันช็อตเปี้ยงช็อตไกลช็อตดีช็อตดีช็อตเวนแบบช็อตแบบถี่ๆแบบนี้แหละนะ บอกเลยบ้านเราเทียบไม้ติด แล้วก็นี่นะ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 ฉันน่ะคือตัวจริงดูไปซะ มาเฉาพร้อมนะฟิว ไม่โดนว่ะ แต่ว่ามาเฉาได้อยู่ไหมได้อยู่นะมาเฉา นะ มา flick ไปช่วยนี่แน่นี่แน่ flick กูมีไว้เข้าอย่างเดียวนะมั้งเนี่ยตอนนี้แต่มาเฉาตื้อมาเฉากูไม่รอดเถอะไม่ต้องกลัวนะหมาเฉาจะทำหน้าที่ carry ให้ดีที่สุดโดยการเอามังกรแทนนายเองไม่ใช่หรือเปล่าเนาะ แต่ทำไงได้อะมันไม่มีใครเอานะตอนเนี้ยไม่มีอะไรทำใช่ไหม Help me ความจริงโซโล่คนเดียวก็ได้นะดาบสายฟ้าบ้านเขามันโกงชิบหายเลยว่ะ จิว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  ปู่มาช่วยหน่อยก็ดีนะโอเคขอบคุณครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฉันเป็น carry ที่น่ารักฉันตีบ้านเสมออยู่แล้วแล้วทำไมแบทแมนมันหลุดเดี่ยวมาตรงนี้วะ เขาเรียกว่าพลังมิตรภาพและจินน่ามันตายตอนไหนวะ แต่ตอนนี้มาเช้ากูข้างมาเช้ากูข้างมาเช้ากูไปนู่นแล้วมาเช้ากูไปนู่นแล้วมาเช้ากูไปป้อมในแล้วมาเช้ากูเก็บอลิสได้แต่แลกกับตัวเองโธ่โกรธอะไรขนาดนั้นวะ และอะไรคือการที่หมาเฉาตายแม่งแวววาฟ้ากันวะ ก็เข้าใจนะหมาเฉาว่าไม่ใช้มานานะ แต่ทำอะไรไว้หน้าป่ากันหน่อยสิ รอช่องว่ะ เอา Dark Slayer กันหน่อยเพื่อนๆ หมาเฉานายชอบเก็บแต่คนนะไม่ได้เก็บ object เลย มันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ ช่วยกันหน่อยช่วยเขาหน่อย มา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  จิ้ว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 เอมิลี่กูก็คลั่งเหลือเกิน นี่แน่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 อย่าบอกนะปู่อยากจะไปเอา buff ฟ้าฝั่งโน้นน่ะ เพราะว่าลาดมันเอาไปใช่ไหมล่ะ headshot เต็มเต็มไม่ตายกูบ่นให้เนื้อกู flick เข้าอีกแล้ว แจ๋ว แต่อยากจะบอกว่าไม่มีใครล้วงนะนอกจากแบทแมนเมื่อกี้เกมนำจะทำอะไรก็ได้ เกมนำจะทำอะไรก็ได้ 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 ขอนวดหลังหน่อยครับ ของวดหลังหน่อยครับ ของวดหลังหน่อยครับ อุ้ยลอดช่องไป ดีนะไม่โดน และอยากจัดมองเทง และอันนี้ใครวะ จีน่าเหรอ จีน่า จีน่า จีน่าเหรอ ดูดเลือดไม่ทันเท่าพี่หรอกน้อง นะ ทุกอย่างมันเกินการควบคุมแล้วจ้า ตอนนี้ได้เวลาเอาสอนพระเจ้าไปแดกเต็มหัวอลิตอแหลมึงมานี่ ระบายอารมณ์ skin หมาเฉาสีฟ้านี่ก็สวยดีนะ ยิงผ่านยิงผ่านฉันเป็น carry ที่ดี ต้องยิงแต่บ้าน ฮ่าฮ่า อ้าวปู่ฮิวให้หนูเหรอ ขอบคุณครับ จบเลยไหม <laughs> อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง warp อ๋อ มันเป็น skin แชมป์ใช่ไหม skin แชมป์ของ HOK เขาจะมีท่า warp นะจ๊ะ เราเรียกหน้ากากแมวก็เป็น skin แชมป์นะ ถ้า warp มาเล่นกับถ้วยรางวัล แต่ของ RoV แม่งเปลี่ยนเป็นเล่นกับแมวเฉยโอ้โห headshot headshot โอ้ยกูยังรอดแล้วมอเตอร์ฟอย headshot คืนบ้าง แต่มันอยู่ไกลไปว่ะ ชิเลยอยากจะบอกว่าไอ้แสงกระพริบเนี่ย ตูไม่เคยรู้สึกตัวเลย แม่งกลมกลืนกับสีชุดกูชิบหาย เดี๋ยวจะบอกว่า ชิ่งกลับดีกว่า เราดูเหมือนโยนโยนไงไม่รู้แฮะ มันจะรวมจบกลางเหรอ เอาสอนพระเจ้าไปแดกวู้ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยป่าเฉาไปตีอลิสทำไม เดี๋ยวกูจัดการกับมันเองก็ได้ มา มา มาและ เอ้า พี่แกเป็นอะไรเนี่ย เอามาอลิสตอแหลตอแหล นี่ ลบเม้นเก่งนะเรา เฮ้อ ระบายอารมณ์ จบได้แล้วเนาะ ไม่ต้องเอาสามทางหรอก ดันกลางมาเลยก็ได้ธนูตีไกลแล้ว ใช่หรือเปล่าวะ ฉันไม่ค่อยใช้ธนูตีไกลกันเท่าไหร่ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันเห็นใครบางคนอยู่แถวนี้ มอทอด ชี้ไหวตัวทัน ฉันเมื่อกี้เห็นนะหมาเฉาว่านายชอบ warp อะแต่เอ้ย ถ้ามันไม่มี flick นะบอกเลยว่า headshot เต็มๆ ตีแต่บ้าน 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 ตีแต่บ้านตาโอ๊ยกูโดน headshot แล้ว ไม่ โดน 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 โดนเพ่งเล็ง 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 ไม่ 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 กูโดนอะไรตายวะระเบิดจากแบทแมนเหรอ แต่ไม่เป็นไร เอมิลี่สู้ๆเอมิลี่จู้ตาย มาเจ้าจู้จู้ มาเจ้าจู้ใจ ปู่สู้ๆปู่สู้ตาย อ๋อ มวยมันมองมาแล้ว มองกับกูเลยเหรอ มาเจ้าจู้จู้ มาเจ้าจู้ตาย มาเจ้าไว้ไล่ มาเจ้าจู้จู้ ปู่จู้จู้ มาเจ้าตายแล้ว เหลือแค่เอมิลี่กับปู่ ปะทะกับอลิสตอแหลตัวเดียว ปู่บึ้ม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  แล้วยังไง เอมิลี่เตะก้านคอ ม่องเท่งไป เอาแหละ เมียมารี่ไคเซอร์สุดหล่อ สามารถตีบ้านได้ เย้ แล้วก็เป็น victory บอกให้ชื่นใจว่าฉันได้ MVP ได้ไหม ถึงตอนสุดท้ายจะตายโง่ไปหน่อยแต่เออ นั่นแหละ สวย ขอบคุณค่ะ เป็น skin ที่สวยนะ แต่อยากจะบอกว่าสัญลักษณ์แบทแมนนี่มันแอบกลมกลืนกับสีชุดทำให้ฉันมองไม่เห็นหลายรอบอยู่ แต่โชคดีที่มันเป็นเกมนำมานะ มันล้วงมาฉันก็ยิงตูดมันกลับได้ เหมือนจะยังมีเซนเซย่าอีก2คนนะที่เปิดให้เล่นฟรี ก็น่าจะเป็นฉีกับอเลสเตอร์ น่าจะเล่นอเลสเตอร์ก่อน เพราะว่าฉีใน HOK นี้ มันเล่นต่างจากฉี RV ค่อนข้างจะเยอะ กดกล่องจุ่มแป๊บ ฉันเคยกดกล่องจุ่มเล่นๆได้อยู่ดีได้น้องเมย์มาเฉยเลย เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวน้องเมย์แล้วกัน เอาล่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า